ป้าเขายุ่ใส่หมวกกันน็อกด้วย
เฮ้ยพิมพ์ เดี๋ยวล่าเรือมาด้วยนะ
เราจะไปลอง
เอามีเรือตกปลาเอากินยาพิมพ์
แม่ไปไม่ได้
อ่ะก็หนูเก่งแล้ว
เออ เออ
ฮะ มาพันมา
นับหัวเด้อ
หนึ่งสองจ้ำ
วิดีโอครับ
เอา
พันมาใกล้คุณยายพันใกล้คุณยาย เอาเรื่องแล้ว พันมาถ่ายรูปกับคุณยาย มาเลยพันมาถ่ายรูปกับคุณยาย
พันเมียที่ดูแลคุณยาย
พันมาวิดีโอกับยายแล้ว แพรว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 มาใกล้ยายหน่อยแพรว
แพรมานี่แพร
แพรว
มานี่ก่อนพันอย่าเพิ่งไปอ่ะพัน แพรมานี่แพร
มาใกล้ยายมา
เก่งจังเว้ย เก่งจังเนอะมา
อาหารมืออายกมือเฮเลยเฮสองคนสามคนเฮหนึ่งสามหนึ่งสองสามเฮ อ้าวโอเค